กิจกรรมใบพัดมหัศจรรย์ วาดแบบของใบพัด ลงบนกระดาษขาวหรือกระดาษสีที่เตรียมไว้ ตัดกระดาษตามรอยเส้นทึบตามแบบ พับใบพัดส่วน A และ B ตามรอยประในทิศทางตรงกันข้าม และส่วนหางส่วน C และ D ตามรอยประในทิศทางตรงกันข้าม พับปลายหางขึ้น จากนั้นติดลวดเสียบกระดาษที่ปลายกระดาษ ขว้างใบพัดไปในอากาศ สังเกตการเคลื่อนที่ของใบพัด ถ้าเพิ่มลวดเสียบที่ปลายกระดาษ ใบพัดจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร ความช่างสังเกต ความอยากรู้อยากเห็น ความมีเหตุผล และความคิดริเริ่ม เป็นลักษณะสำคัญของนักวิทยาศาสตร์